สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าจักมาสอนสมัคร Facebook โดยการใจ๊อีเมลชั่วคราว บ่ต้องใจ๊ซิมโทร แล้วก็บ่ต้องสมัครอีเมล ก่อนอื่นต้องไปดาวน์โหลดแอป โหลดแอปตั๋วนี้มา แล้วก็ติดตั้งหื้อเรียบร้อย แล้วก็ไปตี้แอปอันตี้เฮาดาวน์โหลดมา อันนี้เป๋นอีเมลชั่วคราว เฮาสามารถกดเป๋น แล้วก็เอาไปสมัคร Facebook ได้ แล้วก็มันจะส่งข้อความมาตี้หน้านี้ ถ้าหากว่าอีเมลเต็ม กดลบแปด อันนี้ก็เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ใผสมัครหลายก็หื้อก็ได้นะ เพราะว่าสมัครบ่จำกัด